ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มผู้ติดตามบนหน้าอ่า TikTok ของเราเนาะใครที่มีผู้ติดตามน้อยๆนะครับหรือจะเพิ่มผู้ติดตามให้กับอ่าโปรไฟล์ของตัวเองก็สามารถมาดูคลิปกันได้เลยนะครับก็ถึงขั้นตอนแรกนะครับเราไปที่หน้าเว็บไซต์ เค เอ็ม Social เข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยแต่ลิงก์ผมได้ทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับผมหรือไม่ก็กดสแกน คิว อาร์ Code หน้าคลิปนี้กันได้เลยเนาะใครที่เคยเข้ามาใช้บริการแล้วนะครับก็สามารถมาลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างตรงนี้กันได้เลยนะครับส่วนคนที่เข้ามาใช้บริการครั้งแรกหรือเพิ่งเห็นเว็บไซต์นี้เป็นครั้งแรกนะครับก็สามารถสมัครใช้งานตามผมกันได้เลย เข้ามาหน้าต่างสมัครใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็เรามากรอกข้อมูลตามนี้กันได้เลยเนาะก็จะมีให้เราใส่ชื่อผู้ใช้นะครับใส่อีเมลแล้วก็ตั้งรหัสผ่านของเพื่อนๆกันได้เลยเนาะแล้วก็อย่าลืมนะครับติ๊กฉันไม่โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้ด้วยแล้วก็สมัครใช้งานด้านล่างตรงนี้กันได้เลยส่วนเพื่อนคนไหนนะครับที่มีอ่าที่ไม่อยากกรอกข้อมูลที่กล่าวมาให้มันยุ่งยากนะครับก็สามารถกดล็อกอินผ่าน Google ด้านล่างตรงนี้กันได้เลยเนาะส่วนผมก็เคยสมัครการใช้งานไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตกดลงชื่อเข้าใช้เลยก็แล้วกันนะครับ เข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกมากมายเลยนะครับก็หลักๆนะครับก็จะมีทั้ง Facebook Instagram YouTube แล้วก็ TikTok เนาะเดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมาใช้ในด้านของ TikTok ก็แล้วกันนะครับ หมวดหมู่ตรงนี้นะครับให้เรากดเข้าไปตรงนี้กันได้เลยแล้วก็ลองหาหมวดหมู่ที่เพื่อนๆต้องการจะเลือกใช้กันได้เลยเนาะเดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมาใช้ในด้านของเพิ่มผู้ติดตามตรงนี้ก็แล้วกันแล้วก็บริการตรงนี้นะครับให้เรามาหาบริการของเว็บไซต์ได้เลยนะครับทางเว็บไซต์ก็จะมีหลากหลายบริการให้เลือกมากมายเลยนะครับเพื่อนๆถูกใจบริการไหนก็สามารถกดเลือกบริการนั้นกันได้เลยเนาะเดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมาใช้ในด้านของบริการตัวที่สามตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ ลิงก์ตรงนี้นะครับให้เราไปที่หน้าโปรไฟล์ของเราแล้วก็คัดลอกลิงก์โปรไฟล์นะครับไปวางใส่ในเว็บไซต์ของเราได้เลยแล้วก็จำนวนตรงนี้นะครับก็จะเป็นจำนวนผู้ติดตามของเราเนาะก็สามารถมาดูขั้นต่ำขั้นสูงก่อนด้านล่างตรงนี้กันได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะขอใส่ไปสักหนึ่งร้อยก็แล้วกัน เว็บไซต์ก็จะคำนวณค่าใช้จ่ายเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจำนวนหนึ่งร้อยผู้ติดตามนะครับก็ตกอยู่แค่สิบเอ็ดบาทเองเนาะก็เป็นอะไรที่คุ้มค่าสุดๆไปเลยนะครับก่อนที่เราจะกดสั่งซื้อทุกครั้งนะครับก็อย่าลืมขึ้นมาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนด้านบนตรงกันได้เลยนะครับเพื่อไม่ให้มีอะไรผิดพลาดเนาะอ่ะเดี๋ยวผมก็จะกดสั่งซื้อเลยก็แล้วกันนะครับ แต่แล้วความสั่งซื้อคุณแล้วนะครับผมเวลาเรากดสั่งซื้อออเดอร์เสร็จก็จะขึ้นเป็นสีเขียวประมาณนี้เลยต่อมานะครับให้เราคลิกที่นี่นะครับเพื่อดูสถานะการทำงานของออเดอร์ของคุณกันได้เลยนะครับ เราก็จะเด้งมาหน้าประวัติการสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับผมก็สามารถมาดูออเดอร์ใหม่ของคุณตรงนี้กันได้เลยเนาะตรงนี้ก็จะเป็นเลขออเดอร์ของเราแล้วก็มีลิงก์ที่ไม่แนบไปด้วยนะครับผมก็สามารถมาตรวจสอบกันได้เลยระหว่างระบบเราดำเนินการอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการเติมเงินให้เราไปที่เมนูเติมเงินด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลยเนาะก็มาหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทางเว็บไซต์ก็จะมีอยู่สามช่องทางในการชำระเลยเนาะก็จะมีทางพร้อมเพย์ True Money Wallet แล้วก็คริปโตเคอเรนซีเข้ามาใช้งานทุกครั้งนะครับก็อย่าลืมเข้ามาอ่านวิธีการเติมเงินในแต่ละแพลตฟอร์มด้านล่างตรงนี้กันด้วยนะครับอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มียอดใช้งานเกินสะสมห้าร้อยบาทขึ้นไปแล้วนะครับก็จะสามารถปลดล็อกดูซีรีส์หนังจีนตรงนี้ได้แบบฟรีเลยเนาะ ก็สามารถกดเข้ามารับชมกันได้เลยนะครับทางเว็บไซต์ก็จะมีมากกว่าสี่ร้อยกว่าเรื่องเลยมีทั้งภาคไทยซับไทยนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนว่างก็สามารถกดเข้ามารับชมกันได้เลยเนาะอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับต่อมานะครับให้เราไปที่บริการทั้งหมดด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลยบริการทั้งหมดตรงนี้คืออะไรตามชื่อเลยนะครับเว็บไซต์เขาก็จะรวบรวมบริการต่างๆไว้ในหน้านี้หน้าเดียวแล้วนะครับผมก็สามารถมาหาดูกันได้เลยเนาะส่วนบริการต่างๆของเว็บไซต์นะครับก็จะมีคำอธิบายด้านหลังและกดเข้ามาอ่านกันด้วยนะครับผมก็อย่าลืมเนาะกดเข้ามาอ่านกันกดสั่งซื้อกันได้เลยนะครับอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยถ้าเกิดว่ามีเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ติดปัญหาต่างๆอยากจะติดต่อแอดมินนะครับสอบถามปัญหาแอดมินเนาะก็ให้เราไปที่เมนูติดต่อแอดมินด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลยนะครับ อ่ะเข้ามาหน้าต่างติดต่อแอดมินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทางเว็บไซต์ก็จะมีช่องทางไลน์เราติดต่อแล้วนะครับก็อย่าลืมเนาะ add ไลน์ตรงนี้ไปคุยแอดมินได้เลยแอดมินนะครับเขาก็พร้อมตอบกลับหรือ support ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยเนาะหรือไม่ก็มาดูตัวช่วยเหลือด้านล่างตรงนี้ก็ได้นะครับผมก็จะมีทั้งหมวดหมู่นะครับแจ้งปัญหาเนาะแล้วก็เลขออเดอร์ใครที่มีข้อความเพิ่มเติมก็สามารถใส่ในกรอบสี่เหลี่ยมข้อความนี้กันได้เลยนะครับส่วนคนที่มีรูปภาพหรือทางต่างๆนะครับก็สามารถ attach ไฟล์นี้ขึ้นมาได้เลยเนาะหลังจากนั้นให้เรากดส่งต่อด้านล่างตรงนี้กันได้เลยอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเพื่อทำการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวลองไปดูยอดผู้ติดตามของเราดีกว่านะครับว่าตอนนี้ขึ้นมาครบตามจำนวนเป็นที่เรียบร้อยแล้วหรือยังตอนนี้นะครับผู้ติดตามของเราก็มีอยู่แค่ห้าสิบห้าคนเองนะครับเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตกด reset ไปครั้งหนึ่งเลยก็แล้วกันเนาะ อ่ะหลังจากเรากด reset ไปแล้วนะครับตอนนี้เว็บไซต์ก็ทำในการเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ขึ้นมาตามจำนวนที่เลือกไว้แล้วเนาะก็ทำเว็บไซต์นะครับก็ทำการแถมยอดให้มาเยอะมากเลยนะครับเป็นอะไรที่คุ้มค่าสุดไปเลยนะครับอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยส่วนคนที่สนใจนะครับอยากจะแนะนำเพื่อนๆให้มาใช้เว็บไซต์ดีๆแบบนี้ก็สามารถกลับไปที่หน้าเว็บไซต์ของเราได้เลยหลังจากนั้นเราไปที่เมนูแนะนำเพื่อนด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลยเนาะเข้ามาหน้าต่างแนะนำเพื่อนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็เรามาคัดลอกลิงก์ตรงนี้กันได้เลยแล้วก็แชร์ลิงก์ตรงนี้ให้กับเพื่อนๆของคุณหรือว่าคนที่คุณรู้จักกันได้เลยเนาะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆของคุณเติมมาต่ำร้อยบาทขึ้นไปคุณนะครับก็จะได้อัตราคอมมิชชั่นหนึ่งเปอร์เซ็นต์แต่ลิงก์ผมได้ทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับผมหรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code ในคลิปนี้กันได้เลยเนาะถ้าเกิดว่าคลิปนี้นะครับผมพูดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมในคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะสวัสดีครับ